เอาสวัสดีครับทนายเอี้ยง ครับวันนี้ขอขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับ โอ้พาศิลปินมาเนี่ย
ครับผม
อ๋อสวัสดีครับ
ดีวันนี้มาแจ้งความที่ สน.บางแก้ว
สภ.บางแก้ว
สภ.บางแก้วนะครับเนื่องจากเกิดเหตุที่ พี่กาบเมืองคอนศิลปินทางภาคใต้นี้นะครับ
ครับผม
เกิดเหตุขึ้นเนื่องจากเขาเนี่ยรู้จัก คนคนหนึ่งซึ่งในฐานะอาจจะเป็นแฟนคลับแฟนเพลงเขา
ครับ
รู้จักกันแล้วก็มีการพูดคุยกัน
อืม
ก็ได้ ส่งข้อความมาทาง Messenger คุยกันนะครับเสนอที่จะขายรถ มือสองโตโยต้า Yaris นะครับจำนวน หนึ่งแสน สี่หมื่น บาท
อืม
นะครับหลังจากพูดคุยแล้วเนี่ยทางพี่กาดเมืองคอนเนี่ยก็ตกลงนะครับก็มีการโอนเงินชำระให้ครบ
ครับ
ตามยอด
ครับ
แล้วก็มีการสั่ง มีการนัดส่งมอบรถกันในพื้นที่สภ.บางแก้วเนี่ยครับ
ครับ
เมื่อได้รับรถแล้วในทางผู้ขายนี่เขาก็อ้างว่า เล่ม คู่มือรถเนี่ย เดี๋ยวค่อยส่งมอบไปอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นนี่หลังจากได้รถมาเนี่ยพี่กาดก็พยายามติดต่อเพื่อที่จะทำการโอนให้เรียบร้อย
อืม
ในเมื่อเราซื้อรถมาแล้วเราก็ต้องการโอนนะครับติดต่อก็ติดต่อไม่ได้บ่ายเบี่ยงตลอดนะครับสุดท้ายนี่จนจนวันนี้เช็คล่าสุดนี่เมื่อก่อนจะมาแจ้งความได้ตามไปที่บ้านเขา
ครับ
ก็ปิดบ้านโทรศัพท์ไม่รับก็เลยให้พวกเช็ครถดู
ครับ
ก็ น่าจะรถนี่น่าจะเป็นรถที่ผิดกฎหมายนะครับอาจจะมีการปลอมป้ายทะเบียนมา
ครับ
หรืออย่างไรเนี่ยวันนี้ก็เลยต้องมาลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วก็เดี๋ยวจะนำรถ ที่ซื้อไว้เนี่ย
ครับ
มาส่งมอบไปทางเจ้าที่ตำรวจเพื่อจะตรวจสอบว่ารถมีปัญหาเป็นรถที่ถูกต้องหรือผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ
อันนี้ซื้อขายตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณกา
ครับ
ตั้งแต่เดือนอ่ามีนามีนาอะไรครับ
มีนา
มีนาคมครับผม
ครับแล้วก็ส่งมอบได้รถมา
ได้รถมาครับ
เราก็เอามาใช้
เอามาใช้
เราใช้งาน
ขับรถขับรถไม่ได้รู้นะเออ
ขับขับขับมาหลายเดือนแล้วดิตั้งแต่มีนา
ขับมาประมาณเดือนกว่าเดือนกว่า
เมษาเดือนเดือนกว่า
เดือนกว่า
กว่า
ครับก็ไม่มีเล่มทะเบียน
ครับผม ไม่มีเล่มอะไรเลย
ไม่มีคู่มืออะไรเลย
ก็บอกว่า
เราเราต้องการที่จะโอนมาเป็นของเรา
ใช่
เป็นชื่อของเรา
ก็บอกเอกสารนี่ตามไปทีหลังก็ส่งมอบให้ทีหลัง
ครับ
ราคาเท่าไหร่นะครับ
อ่าแสนประมาณแสนสี่แสนสี่หมื่นประมาณ
แสนสี่หมื่น
แสนสี่
ประมาณ
เราจ่ายเงินสดไปหมดแล้ว
จ่ายจ่ายเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
อืมอืม
ครับ
แต่ปรากฏว่ารถโอนไม่ได้
รถทำอะไรไม่ได้เลย
จะขายจะทำอะไรก็ไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้เลย
ไปขายก็ไม่ได้
เออ
แล้วก็มาปรึกษาทนาย
ครับ
อ่ะ
ปรึกษาทนาย
แล้วมันไม่มีคู่มือพอเวลาไปไหนก็ข้ามคืนเจอ
ลำบาก
ลำบาก
ด่านก็จะก็จะมีปัญหา
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ผมผมนี่ได้ตรวจได้ดูรถนะครับจากที่มีการพูดคุยกับคุณกาบเมืองคอนนี่
ครับ
ผมว่ารถนี่น่าจะเป็นรถที่ไม่ถูกกฎหมาย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นที่เราใช้รถก็มีปัญหาได้อาจจะโดนแจ้งความข้อหาลักทรัพย์หรือรับของโจรนะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นนี่เราในฐานะที่บริสุทธิ์ใจนี่ก็ต้องลงประจำวันมา
ใช่
ต้องลงประจำวันไว้
แจ้งความ แล้วก็เอารถมาให้ทางเจ้าที่ตำรวจ
ตรวจสอบ
ส่งพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบว่ารถนี้นี่เป็นรถที่ขโมยมาหรือไม่หรือถ้ารถถูกกฎหมายนี่ทำไมคนซื้อขายคนที่ขายเรานี่ก็ไม่ส่งมอบเล่มทะเบียนให้เรา
พิสูจน์
นะครับซึ่งเรา ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันมีเหตุพิรุธสงสัย นะครับ
คุณกาดนี่รู้จักกับคนขายรถคันนี้มานานยังฮะ
เอ่อเป็นปีเลยเป็นปีเลยครับ
รู้จักมาเขาเป็นอะไรครับเป็นแฟนเพลงเราหรือไงหรืออะไรครับ
อ่าครับผม เป็นเป็นกับเป็นเพลงนี่แหละครับแล้วก็เตะเคยเตะบงเตะบอลอะไรประมาณนี้แหละเออรู้จักกันเออ
อ๋อคนรู้จักมักคุ้นกันอยู่แล้ว
อืมอืม
คุยกัน
แล้วเขาอยู่ในพื้นที่นี้
แล้วก็อ่าครับผม
ไปที่บ้านแล้วก็ไม่เจอตัว
ไปที่ไปที่บ้านไม่เจอ
ครับ
ยังอยู่ไหมที่บ้านนั้น
ที่บ้านก็ปิดปิดตัวทับหมดเลย
ติดติดต่อไม่ได้
ปิดหมดเลยติดต่อเขาไม่ได้เลย
อ่าทีแรกก็บอกว่าเอารถมาคืนผมก็ขับรถมาคืนพอพอมาถึงที่ที่ข้างข้างบ้านเขาติดต่อไม่ได้
อืม โอ้
บล็อก
คน
บล็อก
บล็อกผม
คนขายนี่ก็ทำงานอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจมันหลายหลายชิ้นแหละผมไม่รู้เนี่ยไม่ไม่รู้รายละเอียด
อายุมากไหม อายุมากไหม
อายุยังน้อยอยู่ครับผม
อายุ
ครับ
ประมาณ
น้อยอยู่นะ
ครับผมสี่สิบกว่าๆเลย
ถ้า ถ้าถ้าถ้าเขาเห็นข่าวนี้อยากจะสื่อสารอะไรไปถึงเขาบ้างบอก
นะฝากอะไรถึงหน่อย
ผมฝากก็บอกอยากว่าเออแต่นี้ก็ถ้า
บริสุทธิ์ใจ
ไม่ไม่ไม่บริสุทธิ์ใจก็อ่าทำเออติดต่อมาแล้วก็คุยก็ได้ได้ได้คุยกัน
ติดต่อเรามาดีกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ปิด นี่ปิดช่องทางหมดเลย
เออครับปิดช่อง
อืม
เราพยายามติดต่อเขากลับไม่ได้
ทางเรา ติดต่ออะไรไม่ได้เลย <laughs> ลำบาก
ก็ในในฐานะผู้ใช้รถนี่ในเมื่อในเมื่อไม่มีคู่มือไม่มีเอกสารทางการรถนี่มันก็มีความสุ่มเสี่ยงที่รถอาจจะเป็นรถที่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นนี่เราในเมื่อขาดการติดต่อเราเราผู้ใช้รถนี่ก็ไม่มีทางออกนะครับก็ต้องมาพึ่งทางเจ้าที่ตำรวจเพื่อพิสูจน์ทราบไปได้ว่ารถนี้เนี่ยมันเป็นรถที่ถูกกฎหมายหรือไม่นะครับ
เออ ใช่
อ่ะโอเค
โอเค
ทางด้านคดีก็เดี๋ยวก็รอรอทางตำรวจเขาตรวจพิสูจน์ให้เรา
ครับ
ครับ
เพื่อเพื่อเพื่อถูกความถูกต้องของรถคันนี้
ครับผม
ตอนนี้จ่ายเงินไปแล้วก็แสนสี่
แสนสี่ประมาณแสน
แสนสี่
แสนสี่
สี่
นะฮะ เออของของพี่กาดเนี่ยเป็นศิลปินอะไรครับช่วยอธิบาย
ครับ
อืมอธิบายนิดหนึ่ง
ผมฟังนิดนึง
ศิลปินภาคใต้ครับผมเจ้าของเพลงคอท่อมนะครับคอท่อม
อ๋อเพลงดังนะเพลงดังคอท่อมนะ
นะครับอ่าเพลงนะครับอ่าสายใต้ได้รู้จักครับผมอ่า
เออ
มี
มันร้องยังไงไหนช่วย ช่วยโชว์หน่อยดิคอท่อม
แป๊บ
บัวเราเล่าชาวปากใต้ขี้ครามแก่ตายถ้าไม่ได้กินถม
มาถ่ายวีโอหน่อยถ่ายวีโอ
แต่งปามตัดยางทั้งป่าทำไรทำนาเฮ้ยเฮ้ยกลมกลมอาก้าวชาวเมียไม่เคยตามใบส่งใบซ้ำไม่เคยเป็นลมกาแฟแก่แก่หัวถมน้ำเย็นน้ำต้มกินต้มละมีแรง
อ่าแล้ว มาโชว์เลยโชว์เลย
ครับผม ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
เออ วันนี้ขอบคุณทนายด้วยนะครับ
อ่าขอบคุณ
ครับ
ผมได้เตรียมเสียสละมาในจุด
ทนายด้วย
ครับ
นี้ด้วยนะครับผม
ได้ครับผม
ได้ครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
โอเคจบ